โอ้ ปึ้ง มาค่ะดีไซน์ลงมาค่ะเออตึ้งโอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นกดีไซน์ก็มาเที่ยวงาน Paw Patrol ที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ โอ้โห ทำไมมันสวยอะไรขนาดนี้เนี่ยคะดีไซน์ สนใจตรงไหนอะคะ การ์ตูนเหรอ
ที่ไหนเนี่ย
นู้นเขาเดินไปตรงนู้นแล้วไปดูแล้ว ที่ ของเล่นเป่าลม นู้นดูสองคนนั่นดิ ไปทางนู้นแล้ว โอ้ย ตอนนี้เราก็มาพักระบายสี เหล่าตัวละคร Paw Patrol ดีไซน์เอาใครมาคะเนี่ย
อย่า
Skye พี่กราฟิกอะโอ้โห รวมเพื่อนมาเลยเป็นแก๊งเลย
ไม่ใช่ อันนี้มัน Skye
มีสกาย
Skye
Marshall Chase and
Rubble
Rubble
มันมีแค่5คนเอง1 2 3 4อ้าว4คนเอง
เออ
ขาดรู้ไหมขาด Rocky กับ Zuma
ดู Chase ตรงนั้นตัวใหญ่มาก โอ้โห ระบายเข้าค่ะ ระบายเข้าค่ะ
ใช่เพราะว่าเชด มีอันนี้เชดมีตาข่าย
เชสมีอะไรคะ อ๋อ
จับ อะไรนะไม่รู้
อ๋อ
ต้องดูในทีวี
เหรอคะ
เอ้า
อุ๊ย สวยจังเลยพี่ก็วาดหน้าสวยมากเลย ตัวอย่างที่พี่เขาว่าระบายสีสวยมาก อันนี้ทำยังไงถึงได้อะคะ
ลูกค้าซื้อภายในงานค่ะ เอาใบเสร็จมาแลกค่ะ1,500ค่ะลูกค้า ถือแลกรับฟรีได้เลยค่ะ
อ๋อ 1,500 บาท ซื้อของภายในงาน 1,500 บาท แล้วก็มาแลกหน้ากากได้เลย น่ารัก คนนี้ใครนะ Zuma โอ้ย ต่อไปเป็นใคร Skye ต่อไปเป็น Marshall คนนี้ล่ Rocky เดี๋ยวพาไปดู Chase นะ Chase ตัวใหญ่มาก ทาดา นี่ดู Chase สักก่อน Chase คือตัวที่แบบมีชอบแล้วก็มันเท่มากเลยดูสิว้าว กราฟิกตอนนี้เรากำลังหาคูปองซื้อสินค้าภายในงานครบ500 บาทเพื่อจะได้ไปเล่น บอลลูนสไลเดอร์นั้น
ก็
นี่
อยากได้อันเนี้ย
แล้วตอนนี้พี่กราฟิกก็เลยสนใจอะไรนะผ้านวมใช่ไหม
อันนี้ผ้าห่ม
มันมีเอาลายไหนอ่ะมีทั้งสองลาย
ใบเนี้ย
ฮะ
ใบนี้
หรอลายนี้หรอมีว่าลายนี้นะน่ารักกว่าปะ
เนี่ยอะไรเนี่ยเขาขี่สเก็ตบอร์ดด้วยกันอ่ะ
หรอ แล้วพี่คะแล้วสีชมพูมันเป็นลายยังไงอะคะ Skye สีชมพู อ๋อเป็นลายนี้หรอ โอเคไหมสรุปเอาอันนี้
อันนี้
ผืนหนึ่ง
ต้องอยากไปเล่นแล้ว
อ่ะแล้วก็เอาของดีไซน์อ่ะสรุปพี่ว่าพี่เอานี้ผืนหนึ่งใช่ปะอ่ะถือ <laughs> ซื้อสินค้าภายในงานเพื่อให้ได้คูปองแล้วจ้ะดีไซน์สรุปเอา Skye ใช่ไหม ไปหยิบเลยค่ะให้พ่อหยิบมาให้เลยค่ะ
วิ่ง
อ่ะ
แล้วจริง
ผืนละ 990 บาท อ่ะสองคนละผืนพอดีเลย เราจะได้คูปองไปเล่นตรงนู้นสักที อ่ะ เอาสองผืนเนี้ยค่ะ
สองผืนนะครับ
ใช่ใช่ ไหนดีไซน์โชว์หน่อยอ่ะดีไซน์ลายอะไร
เจ๊หน่อย
อ๋อสวยจังเลยพนมดีไซน์พนมเป็นกราฟิกบ้าง ว้าว ตอนนี้มันมีก็ได้ตั๋วมาแล้ว2 ใบ อุ้ยเดี๋ยวไปหา2 คนนั้นก่อนต้องดีใจแน่ๆเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อยากเล่นมากมันเป็นเครื่องเล่นบอลลูนที่มันใหญ่มากนะสำหรับพี่กราฟิกกับดีไซน์นะ พาลูกไปเล่นกัน ตั๋วมาแล้วอ่ะพี่กราฟิกเอาให้พี่ลูกคนละใบเด็กๆต้องสนุกไปกับสไลเดอร์ยักษ์ เนี่ยแค่ซื้อสินค้าภายในงานครบ500 บาทเราก็จะได้ ตั๋ว เพื่อเข้าไปเล่น6 รอบ รอบละ15 นาที
โอเคเข้าไปเลยลูก ขี่ขึ้นไปเลย เดี๋ยวดูพี่กราฟิกสไลเดอร์ลงมา มาเลย ตอนนี้พี่กราฟิกกับน้องดีไซน์ขึ้นไปละ เดี๋ยวคอยดูตอนสไลเดอร์ลงมานะ ลงมาเลย โอ้ โหมันสูงมากเลย มาค่ะ ดีไซน์ลงมาโอ้โห ลงแรงเหมือนกันนะเนี่ย มาเลย โอปีกโอ้ ดีไซน์ขามาเลยลูกเอ้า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  โอ้โห สูงมาก ไปอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง กราฟิกลงมาแล้วกราฟิกลงมาแล้วกอดอกแล้วเอาแล้วโอ้ ปึ้ง มาค่ะดีไซน์ลงมาค่ะเออตึ้งโอ้โห มาครับกราฟิกโอ้ ตึ้ง มาค่ะดีไซน์มาค่ะ เอาดีไซน์เต็มตัว มาค่ะโอ้ตึง มาครับกราฟิกมาเลยว้าวตึง เร็วมากเลยใช่ไหม มาค่ะดีไซน์ขามาเลยค่ะ โอ้เกิ มาครับ มาเลย หนึ่งสองสาม ตึง
อ้าวพอแล้วเหรอคะ
ขอเธอสิ